สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เป็นโปรตีนจากพืชแค่นี้เอง แล้วเราก็มีตัวช่วยอะไรเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ที่ทำให้การกินอาหารแบบ Plantbased กินง่ายนะคะ วันนี้นะคะเรามีอาหารจากต้นกล้าฟ้าใสได้แก่ทาดา อันนี้อะไรลูก กราโนล่านะคะ
ไม่รู้
เรามีกราโนล่าต้นกล้าฟ้าใส อันนี้เนี่ยเป็นการรวบรวม superfood หลายหลากนะคะ มารวมอยู่ในนี้นี่ในถ้วยเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนทั้งนั้นเลย ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะขาดสารอาหารนะคะ แล้วก็เด็กๆจะได้ไม่เบื่อการกินอาหารเช้าแบบเดิมๆนะคะ เราอุปกรณ์ก็มีกราโนล่า เดี๋ยวจะให้น้องกินกราโนล่านะคะ แล้วก็ผลไม้กินผักกินอาหารเราก็ต้องมีผลไม้เนาะ ผลไม้ที่มีตอนเนี้ยค่ะ ก็ไปหาในตู้เย็นจะได้มีหลากสีเนาะ ก็เลือกผลไม้ที่น้องทานได้ เช่นมีส้มแล้วก็มีมะยงชิด อันนี้จะเป็นอ่อมแซบนะคะ ที่เมื่อวานนี้เรียนเรื่องวัชพืชกินได้ก็ไปเก็บมาเลยใหม่ๆจากสวนนะคะ
ไม่ใช่พืชเหรอ
มันมีดอกไม้ด้วย ไม่ใช่วัชพืช เขาเรียกว่าวัชพืชแหละ แล้วก็มีลูกหม่อนที่เก็บมานะคะ อันนี้เป็นแบบดิบๆเพื่อเอาไว้ให้น้องแบบว่าได้ถือจิ้มเล่นนะคะ ส่วนใบนี้ของคุณแม่เมื่อคืนนี้เรียนเหมือนกัน เขาชื่อน้องหูเสือค่ะ ก็เลยไปเก็บมาเอามาชงชาได้ แล้วก็มีน้ำร้อนอย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไปจึ๊บ นี่ อันนี้จะเป็นชาหูเสือนะคะ อืมเป็นไงบอกกิน เป็นไงคะ
หอม
หอม มันคือออริกาโน่แบบไทยๆนะคะ เอาไว้จบมื้ออาหารที่มีพืชเยอะๆ เราจะได้แบบว่าท้องสบาย ช่วยขับลมและท้องไม่อืด ถ้าเกิดว่าจะให้น้องกินก็กินได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเติมน้ำเชื่อมนิดนึงนะคะ โอเค ฟ้าใสแล้ว แล้วก็เราก็มีจบด้วยขนมก็มีนะคะ เหมือนมีเบเกอรี่ <laughs> ก็เขามาทักไงคะ สวัสดีค่ะเร็ว เรามีขนมเค้กกล้วยหอม อันนี้จะเป็นสาลีเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเป็นผื่นนะคะ อันนี้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะให้น้องฟ้าใสชิม อ้าว เราเริ่มกันที่ออวันนี้นี้ค่ะ เราได้สปอนเซอร์จากโซนัทนะคะ เขาส่งนมพืชมาอะไรหายแล้ว ทายาแล้วก็หายไงทาดา อ่ะ ฟ้าใส มื้อนี้ของฟ้าใสจะครบทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินเกลือแร่ ไฟเบอร์จากผักผลไม้มากมาย อ่า แล้วเราก็มีอันนี้นะ มีโยเกิร์ตด้วยค่ะอันนี้จะ
โย เกิร์ตจ๋าจ้า
เติมโปรไบโอติกให้น้อง เพราะว่าพอน้องถ้าน้องกินผักกินไฟเบอร์เยอะๆ เราจะได้มีคนไปช่วยย่อย อันนี้มันจะเป็นยี่ห้อลิวองนะคะ เป็นถั่วเหลือง น้องกินได้ อ่ะ มา ไหนกินให้ดู อ่าอันนี้ประมาณหนึ่งมื้อนะคะหนึ่งกระปุกของต้นกล้าฟ้าใสเนี่ยจะใช้ได้ประมาณแบ่งใช้ได้ สี่ถึงห้า ครั้ง อันนี้กินกับคุณแม่แล้วกันเนาะต้องขูดเพราะว่ามันมี hemp seed ซึ่งเป็นเมล็ดกัญชง มันแพงค่ะท่านผู้ชมเราเราต้องขีดขูดออกให้หมดนะคะ อ่ะแม่ให้คุณแม่ให้ฟ้าใส
หนูจะหนูจะกินอันนี้
กินด้วยกินได้หมดเลย
กินหมดเลย
ใช่พอก่อนไหม นี่อย่างนี้แล้วถ้าเกิดเราอยากให้สวยๆอ่ะสวยๆทำไง
อ่ะทุกคน เจคเรต
decorate นี่แล้วเราก็จะชวนเด็กๆได้ทำอะไรด้วยอ่า อือฮึ พอยัง พอยัง นี่ฟ้าใสก็จะได้ ฟ้าใสถือไปโชว์ค่ะ อืม กราโนล่าที่น้องได้ลองทำเองฟ้าใสกินโชว์หน่อยดิฟ้าใสชิมสิคะ
หนูต้องคน
หนูคนอ่ะเร็วเร็วเร็วกินก่อน กินก่อน กินได้ปะ อันนี้น้องจะได้ฝึกเคี้ยวแล้วก็พอดีว่ามันเป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆแล้วนะคะในนี้จะมีเทมเป้ทอดกรอบด้วยแล้วก็มีพวกข้าวโอ๊ตธัญพืชต่างๆนะคะสารอาหารครบถ้วน น้องฟ้าใสกินโชว์อีกคำหนึ่งสิคะ เนอะ อร่อย จริงๆมันก็ อร่อย
เอา
อร่อยปะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขากินผลไม้เราก็กินโยเกิร์ตโปรไบโอติกง่ายๆเราก็ใช้วิธีนี้นะคะใช้มันเป็นน้ำสลัด
อืม
งั้นเดี๋ยวฟ้าใสต้องกินผักเขียว โชว์เลยโอเคป่ะ
กินอยากกินอะไรเนี่ย
อยากกินแล้วนะโอเคได้
หรือไม่ก็ส้ม
ใช่มื้อนี้ฟ้าใสก็จะได้ทั้งผักผลไม้อ่ะฟ้าใสจะกินอะไรโชว์แม่อยากให้กินเขียวๆกับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินลูกมัน
กินลูกหม่อนโอเคหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะอยากจะกินอะไรที่มันแบบว่าแซ่บๆมันๆขึ้นมาไม่ต้องเราไม่ใช้โยเกิร์ตก็ได้เราก็ใช้น้ำสลัดต้นกล้าฟ้าใสอันนี้เป็นน้ำสลัดซีซ่านะคะรสชาติเขาจะแบบเข้มข้นมันๆนะคะ low fat low sugar แล้วก็ low sodium เพิ่งไปรับรางวัลมาเมื่อวานเป็นร้านอาหารที่มีเมนู
อืม
low sodium
อืม
อร่อยปะเห็นไหมก็เป็นวิธีที่ทำให้น้องกินผักผลไม้ได้ง่ายขึ้นแค่มีโยเกิร์ตนะคะน้องก็จะได้โปรไบโอติกด้วยแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้โยเกิร์ตนะคะเราก็ใช้น้ำสลัดแล้วเราก็เติมโปรไบโอติกด้วยกิมจิถ้วยนี้เล็กๆแค่นี้พอโอเคสำหรับวันนี้ฟ้าใสกินใหญ่ละไหนฟ้าใสกินขนมหน่อย เรามีเค้ก เค้กกล้วยหอมด้วยใช่ไหมคะ
อืม
อืมอันนี้ก็จะไปทำเป็นการทำให้น้องอ่ะได้กินผลได้กินขนมแล้วก็ได้ไฟเบอร์เข้าไปด้วยอ่ะเหมือนน้องได้กินผักเพราะว่าในนี้ทำจากกล้วยหอมซึ่งมีพรีไบโอติกโอเคปะ happy วันนี้ไม่ต้องกินข้าว กินแบบนี้ชอบไหมคะ ชอบปะคะ โอเค bye bye ท่านผู้ชมไป
อืม
เดี๋ยวเราพากันไปกิน สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่กับวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาแชร์อาหารเช้าที่เรากินร่วมกันได้กับเด็กๆ แล้วเขาก็ชอบด้วยค่ะพี่แสงเดือนพี่แสงดูนี่แสงเดือน เออ เดี๋ยววันนี้สี่โมงเย็นนะคะ
อืม
เราจะมาคุยเรื่องอุนจิ หรือว่าเรื่องขี้ๆกัน เราจะมาตรวจสอบเช็ค
อย่าพูด
เช็คอึนะคะว่าสุขภาพเราเป็นน้องอึเราสุขภาพดี
เรื่องอะไร
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าใสอ่ะ อร่อยใช่ไหม กินใหญ่เลย